สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ อีกนะคะ เจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม กับคุณครูพรทิพย์ ในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิม นักเรียนคะเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไป นักเรียนคงจะยังจำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน ว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรไป แล้วมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เรื่องที่เราเรียนไปเมื่อวานก็คือเรื่อง แรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็มีข้อเสียยังไงบ้าง ซึ่งครูคิดว่านักเรียนก็คงจะยังจำได้ใช่ไหมคะ แรงโน้มถ่วงคืออะไรคะนักเรียน แรงโน้มถ่วงก็คือแรงที่มีทิศกระทำต่อวัตถุในทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก เพราะฉะนั้นจะทำให้วัตถุบนโลกมีน้ำหนักใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนโดยการลองทำแบบฝึกจากรูปภาพ เดี๋ยวเรามาถามตอบกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันที่เราได้เรียนไป ดูว่านักเรียนจะยังจำกันได้หรือเปล่า ถ้าลืมแล้วเราก็จะได้ฟื้นความรู้ไปด้วยนะคะ ลองมาดูกันนะ อ่ะสำหรับภาพน้ำตก นักเรียนว่าน้ำตกเนี่ยเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงไหมคะ น้ำจากที่สูงไหลลงสู่ที่ต่ำ เกี่ยวใช่ไหมคะ อ่า เกี่ยว ต่อไปคนว่ายน้ำมันเกี่ยวข้องกับอ่า แรงพุ่งสู่ศูนย์กลางโลกไหมคะ ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ฝนตก เมื่อฝนตกจะทำให้ฝนตกลงสู่พื้น อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวนะคะ นักเรียนคิดว่า นักเรียนก็คงคิดเหมือนครูนะคะ อ่า อ่า เรามาดูคนกระโดดร่มบ้าง คนกระโดดโดดร่มเนี่ยนักเรียนคิดว่าเกี่ยวหรือเปล่า ภาพนี้คุณครู หน้านี้คุณครูให้นักเรียนคิดเองดีกว่า อ่า ต่อไปเด็กๆวิ่งเล่นเกี่ยวหรือไม่ อ่า เขาวิ่งเล่นบนสนามหญ้านะคะ และต่อไปนาฬิกาทราย มันจะมีทรายสีขาวๆนี่คือทรายนะคะ นักเรียน มันก็เอาไว้จับเวลาสมัยก่อนก็อาจจะใช้ลักษณะของนาฬิกาทรายเนี่ยค่ะ เป็นตัวที่ใช้จับเวลา เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ ประดิษฐ์นาฬิกาขึ้นมาใช้ ก็ก็จะใช้จากธรรมชาติแบบนี้ค่ะ เราจึงเรียกว่านาฬิกาทราย เพราะฉะนั้นทรายนักเรียนว่าที่ตกจากด้านบนลงสู่ด้านล่างเนี่ยเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับแรงโน้มถ่วง นักเรียนคงมีคำตอบไว้ในใจแล้วใช่ไหมคะ อ่านักเรียนคะ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใช้เครื่องชั่งสปริง นักเรียนงงแน่เลยว่าเครื่องชั่งสปริงเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูมีภาพให้ดูนักเรียนต้องร้องอ๋อแน่นอนนะคะ เราสามารถใช้เครื่องชั่งสปริงเพื่อวัดค่าของแรงหรือหาค่าของแรงได้ โดยแรงเราก็คงจะยังจำได้ มีหน่วยเป็นนิวตัน ทำไมถึงชื่อนิวตัน เพราะเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นผู้ค้นพบเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นคนแรกของโลกใช่ไหมคะ ก็เลยให้เกียรติกับนิวตัน ก็เลยเอาคำว่านิวตันมาเป็นชื่อของหน่วยของแรงนั่นเอง เรามาดูเครื่องชั่งสปริงที่คุณครูบอกว่ามันสามารถหาค่าของแรงได้ นี่คือลักษณะเครื่องชั่งสปริงที่คุณครูนำให้นักเรียนดูนะคะ อาจจะมีอยู่สองแบบ เราสามารถนำเครื่องชั่งตรงนี้เพื่อมาหาค่าของแรงได้ ถามว่าค่าของแรงคืออะไรนะคะ ค่าของแรงก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเครื่องชั่งสปริงนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างก่อน ด้านซ้ายมือสุดอันยาวๆ อันนี้เขาเรียกว่า เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ มีขอเกี่ยว ก็ใช้ได้กับวัตถุที่มีน้ำหนักไม่เยอะมาก วัตถุที่ไม่ใหญ่มาก มีมวลไม่มากเยอะไม่มากนะคะ ต่อไปก็คือตาชั่งนี้นักเรียนคงจะเคยเห็นบ่อย เวลาเราไปซื้อผัก ซื้อเนื้อก็จะใช้ตาชั่งนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูส่วนประกอบนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็มีจานรองหน้าปัด มีเข็มชี้ มีตัวเลขนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าชี้ไปที่เท่าไหร่ ครูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สมมุติครูพา หมูเนื้อหมูแล้วกัน ก้อนหนึ่งมาวางบนที่ตาชั่ง ตาชั่งที่มีหน้าปัดที่เราเห็นอยู่นะคะ เราจะเห็นถ้าเราวางเนื้อหมูเนี่ย ลงบน จานรอง เข็มสีน้ำเงินก็จะชี้ไปอาจจะเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแล้วแต่จำนวนที่เราพาไปวาง เพราะฉะนั้นเนื้อหมูที่เราพามาวางมันเกิดจากอะไรล่ะคะ มันก็เกิดมาจากการที่โลกเรามีแรงกระทำต่อเนื้อหมูอ่าเนื้อเนื้อหมูเนี่ยมันมีมวลใหญ่หรือมวลเล็กก็แล้วแต่นะคะนักเรียนอ่าพอแรงโน้มถ่วงของโลกไปกระทำกับชิ้นชิ้นเนื้อหมูเนี่ยก็จะทำให้เนื้อหมูมีน้ำหนักตามที่เรา ได้ฟังไปก่อนหน้านี้ที่คุณครูบอกว่า แรงโน้มถ่วงมีผลทำให้วัตถุมีน้ำหนักนั่นเอง เพราะแรงน้ำน้ำหนักก็เกิดมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุ ถ้าวัตถุนั้นมีมวลมาก ปริมาณเนื้อสารมีมาก ก็จะทำให้มีน้ำหนักเยอะ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดกับวัตถุนั้นเยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าวัตถุนั้นมีมวลที่น้อย ก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุนั้นน้อยเช่นกันนะคะ ค่าของเข็ม ที่ชี้ไปก็จะน้อย แต่ถ้ามีมวลเยอะ ค่าที่ได้ เข็มที่ชี้ก็จะเยอะนะคะ หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่ง krujae ยกตัวอย่างว่านักเรียนอ้วนกับนักเรียนที่ผอม เวลาเราขึ้นไปยืนบนตาชั่งอะค่ะ นักเรียนที่อ้วนเราเรียกว่าคนนั้นอะมีมวลสารหรือมีมวลเยอะ เยอะกว่าคนผอม เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปเนี่ย คนที่มีมวลเยอะก็จะโดนแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำได้เยอะ ก็เลยทำให้เข็มชี้ไปได้มากกว่าคนที่มีมวลน้อยนั่นเอง นักเรียนคะเมื่อกี้ครูพูดถึงคำว่ามวลไปแล้วก็มีคำว่าน้ำหนักด้วย เดี๋ยวเราจะมาฟังกันอีกครั้งนะคะว่ามวลคืออะไร มวลก็คือปริมาณเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุ นะคะ ซึ่งจะมีค่าคงที่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน อ่า วัตถุใดมีเนื้อสารมากก็จะมีมวลมาก วัตถุใดมีเนื้อสารน้อยก็จะมีมวลน้อย เราสามารถวัดมวลของวัตถุได้โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องชั่งนั่นเอง แล้วคำว่าน้ำหนักล่ะคะคืออะไร น้ำหนักก็คือแรงดึงดูดของโลกที่ดึงดูดต่อวัตถุสู่พื้น ค่าน้ำหนักก็จะขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของโลกด้วย อ่ะ นี่คือลักษณะความเหมือนหรือแตกต่างกันของน้ำหนักแล้วก็มวล ซึ่งจริงๆแล้วมวลกับน้ำหนักเนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนั่นเอง เรียนจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูอธิบายซ้ำอีกรอบ สมมุตินะคะว่าตอนนี้ครูอยู่ในในโลกของเรา โลกของเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์นะคะ ทีนี้ปริมาณเนื้อสารครูคืออะไร ปริมาณเนื้อสารของครูหรือมวลของครูก็คืออวัยวะต่างๆที่รวมประกอบเป็นตัวครูพรทิพย์นี่คือเราเรียกว่ามวลนะคะ ทีนี้สมมุติว่าครูลองชั่งตาชั่ง ครูเอาตาชั่งมาหนึ่งอัน แล้วครูเหยียบลงไปบนตาชั่งนั้น แรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อตัวครู แล้วทำให้เข็มเนี่ยชี้ไปสมมุติห้าสิบ อ่ะห้าสิบไม่ได้ ครูโกงน้ำหนักตัวเองจริงๆครูหนักมากกว่านั้น อ่ะครูเพิ่มไปที่หกสิบ หกสิบกิโลกรัมแล้วกัน นะคะ มันอ่านได้ว่าหกสิบกิโลกรัม เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าทำไมเราถึงเรียกครูคะอ่านักเรียนชอบบอกครูว่าครูคะหนูมีน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ อันนั้นเกิดมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งกระทำต่อตัวเรา แล้วก็ทำให้เข็มของตาชั่งเบนไปกี่ กี่กิโลกรัมนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของน้ำหนัก ซึ่งถามว่ามันเกี่ยวกับมวลไหมก็เกี่ยว เพราะน้ำหนักมันเบนได้ มันก็ขึ้นอยู่กับมวลของตัวเราด้วย แต่ทีนี้อ่ะครูชั่งได้หกสิบกิโล สมมุติว่าครูมีโอกาสไปต่างประเทศต่างโลกแล้วกันนอกโลก ครูไปดวงจันทร์ ดวงจันทร์เป็นดาวบริวารซึ่งมีขนาดเล็กกว่าโลกหกเท่า เพราะฉะนั้นเมื่อมีขนาดเล็กกว่าโลกหกเท่า ดวงจันทร์ก็มีแรงดึงดูด แต่แรงดึงดูดของดวงจันทร์จะน้อยกว่าโลกหกเท่าเหมือนกัน เพราะว่าขนาดของดวงจันทร์น้อยเล็กกว่าโลกของเรา แรงดึงดูดที่มีก็คือจะต้องมีค่าน้อย ดาวเคราะห์ดวงใดที่มีขนาดใหญ่แรงดึงดูดก็จะเยอะนะคะตามขนาด เพราะฉะนั้นถ้าครูตาชั่งไปด้วยแล้วครูลองขึ้นไปยืนอยู่บน ดวงขึ้นไปยืนบนตาชั่ง ที่พื้นผิวดวงจันทร์เกิดอะไรขึ้นคะ เพราะตอนนั้นเนี่ยถามว่าเนื้อสารครูยังมีเท่าเดิมไหมเท่าเดิมไหมครูยังมีแขนมีขามีศีรษะเท่าเดิม มวลครูยังเหมือนเดิม แต่พอครูชั่งไปเสร็จปั๊บมันไม่ใช่หกสิบกิโลกรัมแล้วค่ะ มันจะลดลงทันที มันจะเหลือแค่ เท่าไหร่เอง อ่ะจุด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 เอาไว้ เท่าไหร่เดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะคะ แต่ครูบอกไว้แล้วว่าน้ำหนัก ของ แรงดึงดูดของดวงจันทร์น้อยกว่าโลกหกเท่า ถ้าบนโลกเราชั่งได้ หกสิบ กิโลกรัม ดวงจันทร์น่าจะเท่าไหร่เนาะ ก็คือเอาหกสิบไปหารหกนั่นเองนะคะ ถามว่าแล้วทำไมเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเวลาครูไปชั่งตาชั่ง ไปยืนบนตาชั่งบนดวงจันทร์ แรงดึงดูดของดวงจันทร์กระทำต่อตัวครู ให้กดลงไปที่ตาชั่ง แล้วเข็มชี้ไปเท่าไหร่ มันจะชี้ไปที่หกสิบไม่ได้ เพราะว่าแรงดึงดูดที่กระทำต่อตัวครูนั้น มันมีค่าน้อยกว่าที่โลกของเราหกเท่า เพราะฉะนั้นเราทำยังไงอ่ะ เราก็ต้องเอาน้ำหนักจริงของเรา เอามวลจริงๆของเราอะค่ะ อ่า หกสิบ หารด้วยหก ก็คือเหลือสิบกิโลกรัม ถามว่าครูผอมลงไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเนื้อสารของครูยังเหมือนเดิม ครูยังเหมือนเดิมทุกอย่าง ค่าของมวลเท่าเดิม แต่ค่าของน้ำหนักเปลี่ยนไป เพราะค่าของมวลคงที่แต่น้ำหนักขึ้นอยู่กับแรงดึงดูดของแต่ละสถานที่ อ่า ครูคิดว่านักเรียนคงพอเข้าใจนะคะ ที่ครูอธิบายมายืดยาว ใครไม่เข้าใจก็ไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ คราวนี้เรามาสรุปกันวัตถุที่มีมวลมาก เหมือนคนที่มีตัวใหญ่อะค่ะ การเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ได้ยากกว่าคนตัวเล็กๆนะคะ มวลมากเคลื่อนที่ยากกว่า อันนี้คือแผนภาพสรุปนะคะ มวลเป็นปริมาณเนื้อสารทั้งหมดที่รวมกันเป็นวัตถุ ซึ่งมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุด้วย ถ้ามวลมากเคลื่อนที่ยาก มวลน้อยเคลื่อนที่ง่าย หน่วยของมวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็คือแผนภาพสรุปมากกว่าเดิมอีกนิดนึง มีคำว่าน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย น้ำหนักกับมวลจะสัมพันธ์กันนะคะ อ่า น้ำหนักเกิดมาจากอะไร น้ำหนักเนี่ย อ่า เกิดมาจากแรงแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ หน่วยของเขาก็คือเป็นนิวตัน โดยเราสามารถหาได้จากเครื่องชั่งสปริงนะคะ แต่มวลเนี่ยหน่วยเป็นกิโลกรัม แสดงว่าที่คุณครูให้ไปชั่ง ที่บอกว่า นักเรียนไปชั่งน้ำหนักให้ครูด้วย ชั่งน้ำหนักให้ครูด้วย แล้วนักเรียนตอบคุณว่าครูขาหนูได้ยี่สิบแปดค่ะ ครูขาหนูได้สามสิบกิโลกรัมค่ะ แสดงว่าที่นักเรียนบอกครูนั้นมันคือน้ำหนักหรือมวลคะ อ่า มันคือมวลนะคะ ถามว่าคืออะไรล่ะ ก็คือตัวเราทั้งตัวนี่แหละค่ะ ที่ขึ้นไปยืนบนตาชั่ง เราเรียกมันว่ามวลเนาะ เนื้อสารเราทั้งหมดนี่แหละนะคะ การบ้านวันนี้ให้ตอบคำถามเจ็ดข้อจากเรื่องที่เรียนไป ก็น่าจะไม่ยากนะคะนักเรียนแรงโน้มถ่วงของโลกหมายถึงอะไรคนค้นพบแรงโน้มถ่วงคนแรกคือใครมวลคืออะไรน้ำหนักคืออะไรแรงดึงดูดของดวงจันทร์มากหรือน้อยกว่าโลกกี่เท่าเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะเครื่องมือที่ใช้หาน้ำหนักของวัตถุเรียกว่าอะไรสิ่งของอะไรบ้างถ้าเราปล่อยถึงพื้นแล้วถ้าแตกอาจจะเกิดความเสียหายได้เช่นแก้วอะไรเงี้ยมีด หรืออะไรอีกหิน อ่าหรืออะไรที่นักเรียนตอบมานะคะอันนี้คือการบ้านให้ตอบคำถามเจ็ดข้อ